สวัสดีครับวันนี้มาทำแกงกะทิไก่นะครับ ผมเตรียมไก่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไก่เหนียวนะครับก็มีส่วนของตีนไก่และเนื้อไก่แล้วก็ส่วนของเครื่องในนะครับ ผมจะ นำไปลวกก่อนนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับลวกน้ำทิ้งนะครับ ก็ส่วนของน้ำลวกก็ผมก็ใส่ ข่ากับตะไคร้นะครับ จะได้ลดความคาวนะครับ ลวกไปสักประมาณ15นาทีนะครับแล้วก็เทน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ส่วนของเครื่องแกงนะครับเครื่องแกงผมก็เตรียมมาแล้วนะครับใช้ พริกกะเหรี่ยงนะครับประมาณ50เม็ดนะครับแล้วก็ กะปินะครับ กะปิแกงก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ มีขมิ้นนะครับ แล้วก็มี กระเทียมแล้วก็ ข่านะครับ แล้วก็ พริกไทยดำนะครับใช้พริกไทยดำประมาณ2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ แล้วผมก็มีผักนะครับ ก็ใช้มะเขือนะครับ ประมาณสัก5ลูกนะครับ อันนี้ก็รสคาวก็มีตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็กะทิใช้กะทิประมาณ500 ml นะครับ เป็นกะทิอร่อยดีนะครับ แล้วผมก็จะกินกับขนมจีนนะครับเตรียมมาแล้วนะครับ ขนมจีนสตอนะครับแล้วก็ มะเขือ ขมิ้นขาวนะครับแล้วก็ นี่ นะครับ เดี๋ยวรอกินกับแกงนะครับ เดี๋ยวขอไปตำ เดี๋ยวไปตำเครื่องก่อนนะครับ เติมกะทิลงไปนะครับผสมกับน้ำนะ เจือจางน้ำหน่อยหนึ่งครับ กะทิเริ่มร้อนแล้วนะครับ ใส่ตะไคร้เลยนะครับ แล้วก็ละลายเครื่องใส่ไปเลยนะครับเครื่องตำเสร็จแล้วนะครับ เครื่องแบบรสจัดหน่อยนะครับ เติมน้ำเปล่าเจือจางหน่อยนะครับ เติมน้ำเปล่าเจือจางนะครับ โอ้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับใส่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับไก่ผมไปลวกแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยผมมีตับกับไข่อ่อนด้วยนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ สีสันสดใสน่าทานมากครับ เดี๋ยวปิดฝานะคะรอน้ำแกงเดือดนะครับแล้วก็ เราก็เติมผักลงไปนะครับ โอ้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ผักลงไปได้เลยนะครับ ก็ลองชิมดูนะคะแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะครับ ใส่น้ำปลาไว้สักประมาณ2ช้อนนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ สักประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับประมาณช้อนหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวรอมาชิมดูอีกรอบนะครับเพราะว่าเป็นหม้อ ทำเยอะนะครับหม้อใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ารสชาติโอเคไหม เดี๋ยวใส่ผงปรุงรสอีกนิดนะครับอีกครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็น้ำปลาอีกสัก1ช้อนนะครับ โอเคอร่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดนะครับแล้วก็ ปิดไฟ เตรียมกินได้เลยนะครับ สุกแล้วนะครับ แกงไก่เหนียวนะครับ ไก่บ้านนะครับ เป็นแกงสไตล์ปักษ์ใต้นะครับใช้ แกงคั่วนะครับ แล้วก็ใส่กะทิเข้าไปนะครับ ก็คล้ายๆแกงเขียวหวานของภาค กลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ แกงคั่วไก่เสร็จแล้วนะครับ น่าทานไหมครับ